คู่นี้ครับพี่น้องครับมันแน่นอนเจ้าอื่นจะยนบางผู้บรรยาย มา ระหว่างหมู่สามเจ้าถิ่นหนองตะแบกครับเจอกับโรมิต ไปตัวน้อยน้องก้อยก้อยดี แม่น้องก้อยยังจะได้ตบหรือเปล่าคนนี้อยู่ที่ตัวตั้งครับนี่ ตบเพื่อนไปแล้วโดยน้อง น้องแป้งครับน้องแป้งใช่หรือเปล่า มาที่ก้อยสีมณีเด้งครับตัวนี้ของแท้ออกไปเลย สนามมาตรฐานนะครับ
จ่ายริมเส้นไปเคาะเข้ามาให้กับเจ้าแว่นเจ้าแว่นหมายเลขแปดครับโอ้โหน้ำเงินจะใส่ครับระวัง
คนนี้ใครชนะถ้าน้องตะแบกชนะเป็นหนึ่งในสาย โดยน้องปลายดาวเด่น น้องปลายฟ้ามือบนรับได้โดยสวยๆจากอบต ว่ายังไงลูกนี้ได้บุกแล้วว่ายังไงขึ้นแล้วนี่ก้อย มาแล้วของแท้ครับตอนนี้ผู้สามเจอของแท้แล้ว มาน้องปลาย น้องปลายโยนยาวๆมาก้อยสีมณีเด้งตั้งไว้ว่ายังไง ลูกครึ่งลูกครึ่งเซฟไปก่อน มาน้องปลายปลายบอกก้อยก็ก้อยวันนี้นี่ตัวน้อยตั้งมายังได้อยู่ที่ตัวน้อยขึ้นมาว่ายังไง ลงเต็มเต็มเลย โดยน้องแป้งแป้งออนกีฬา น้องปายครับเสิร์ฟต่อ
เจ้าน้ำเอาแล้วตรงนี้จะผ่านเจ้าเจ้าบี้บี้บี้ไปเจ้าน้ำน้ำออกมาส่งที่
ออกไปเลยโมโหครูแดงหรือเปล่าใส่เลยแบน
ส่งมาที่อดุลทองเล็มอดุลทองเล็มส่งที่การใหญ่
โอ้โหใครไปเบาบอกไอโอได้เบาเสียงเลยดังเหลือเกินทุกคน มาที่หมูน้อย มือบนหมุนติ้วติ้ว ลูกนี้ใครจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟโดยน้อง อ้ำพัชราภาเสิร์ฟดีนะครับน้องอ้ำนี่ตัวน้อยแต่เสิร์ฟดี น้องอ้ำเดาะสามทีนี่แน่นู่นทะลุฟ้าไปเลยรับได้ ย้อนสอนขึ้นมาตบไปก่อนประคองออกไปเลยเอา อ้าว อ๋อสีม่วงเขาเชียร์ใครวะน่ะ โอ้โหถ้าเสิร์ฟก็กินขาดแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาเรื่องครับคนนี้ โอ้เบอร์แปดนี่เด้งดีว่ะ นั่นโอ้โห โอ้โหกวนประสาทเหลือเกิน ได้แล้วโอ้ยดีใจ เอามาต่ออึ่งเอาไปเก็บได้ไหมเบอร์แปดเนี่ย กวนเหลือเกิน สัญญาณมาโอ้โห นี่แน่ เอาครับ
อาวุโสก็เลยครับเยาวชนแล้ว
กวนมากถ้าออกเลย
ชัยมงคลกิ่งจันทร์นะครับคนนี้จำได้ครับตัวต่ำ
เอามาที่ตัวน้อย
มาที่บางคาน บางคานครับบอลแยกบอล
โอ้โหกำนันกำนันเดียวมาแต่เมื่อไหร่ตอนนี้มาก้อย
ไม่ออกครับ
อย่าให้ก้อยขึ้นแดนหน้านะครับก้อยต้องประคองครับตอนนี้อยู่แดนหลังยังตีไม่ได้น้องปาย น้องปายไม่ผ่านครับ เป็นแต้มของ
ไม่ต้องคอย
หกต่อสี่
จะเป็นนักเตะบอลแรงอะไรในการเรียนเราวิ่ง นี่
มาที่ สาวหล่อมือล่างโอ้โหสาวหล่อเสิร์ฟน่ากลัวเหลือเกินมือล่าง
และอยู่
ขึ้นมาแล้วน้องแป้งน้องแป้งว่ายังไง ก้อย เอาไอ้ตัวน้อยขึ้นมาแล้วน้องแป้งครับตอนนี้แป้งของจริงแม่โอ้โห ยืนตกไปลงตะลึงไปเลยน้องแป้ง โอ้น้องแป้งนี่อยู่โรงเรียนอะไรวะเนี่ยเอาเรื่องครับดูแล้ว แป้งหนองตะแบกครับ
ไม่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 แม่พังไปแล้วไม่เสียวเลยเสียวเลย
มือบนอีกแล้ว เอาเอาเอาเสิร์ฟดี ว่ายังไงต้องแก้แล้วโอ้โหโดนเสาอากาศหมดเลยกูไอ้แป้ง ไอ้ปลายบอกโอ้โห
ผู้รักษาประตู
อ่าคู่นี้บอกแล้ว
ไอ้
นี่นางงามอบตครับคนนี้
อีกระดานภูมิรัมย์ครับเจ้าเต่า ไปพลิกไปได้ลูกยังไม่เป็นไรครับเหมือนที่เป็นของทีม
ยังไง
การยังตาม
มือล่าง
ยังทิ้งบอลเข้ามาตัดเข้ามา
ยังได้อยู่ที่หนองตะแบกหนองปลายขึ้นบนแล้วแป้งตกมาก่อน
มองหาเพื่อน
ออกไปอีกก็โห
ไม่ได้
หมายเลขห้าสิบครับ
เด็กชายตัดกลางเข้ามาให้กับหมายเลขสิบ
ขอเวลานอกครับขอเวลานอกเออ เอาพักก่อนนะก้อยพักก่อน
สาดมาหาแล้วก็จับมาได้ธนงมาให้กับ เจ้า ลงขึ้นได้ไม่ได้อ้าวลูกนี้ครับมีการเกี่ยวชนด้านหลังครับฟาว
กรรมการหิวน้ำแล้ว
ตัดมาใหม่ครับที่ธนง ตอนนี้ธนงนำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่งมาที่อาจารย์มอนอาจารย์มอนขึ้นบอลหลอกแต่เข้าหาลูกนี้ลูกนี้ขึ้นไปบางคานตามไปแย่งบอลไม่ได้ลงไปก็แบ่งหมุนตัวเข้ามาแล้วมองหาเพื่อนเลยช่องไปซ้าย
ไว้ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนจบเซตกันก็ได้
หมายเลขสี่หมายเลขสี่ก็ต้องซ้ายเข้าไป
อ้าวหมดเวลานอกแล้วครับเชิญ
เป็นนักเตะที่เท้าซ้ายหนักจริงๆครับเจ้าต้อม ของทีมบางคาน ผมเคยเห็นเขาเล่นแต่ใน บอลคนละลีกอยู่ บอลอำเภอแต่ว่าซ้ายหนักแล้วคนนี้คนนี้หนัก
เอาสืบต่อโดยหมายเลขห้าสิบครับแม่ ดาวเด่นครับ
สาดที่วางไม่
อ้าวดาวเด่นหมายเลขแปดเดินลงสนามเร็วๆหน่อยเออ
ไปครับนี่ครับแม่ ฉวยโอกาสลูกเร็วครับ
มือบนขึ้นมา น้องไปแก้ไปก่อนไม่ทันแล้ว โอ้โหหน้ามาสีม่วงตรงโน้น จ้างมาเท่าไหร่ครับยี่สิบบาท รับจ้างเก็บ นี่ครับมาแล้ว ขึ้นมาแล้วน้องไปไป
อาจารย์
ประคอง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 แม่
เป็นลูกทุ่มของทีม ทนง
ตอนนี้ก้อยขึ้นหน้าแล้วนะครับหมู่สามระวังตัวด้วย
ของทีม ตัดไปแบบไม่พ้นครับแว่นตัดไม่ได้
ระเบิดปรมาณูขึ้นมาแดนหน้าแล้ว ตั้งได้แต่อยู่ที่ตัวเปิดนี่แหละครับจะเปิดไม่ดีก็ก้อยก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ขึ้นมาก้อยยังไง ยังได้อยู่ที่หมู่สามแก้มาก่อน
มีชื่อ เป็นบอลครับทุ่มไกลทันทีครับจะให้กับไปครับ
ฟาวครับฟาว กรรมการบอกฟาวครับ
ตาเกียร์สกัดไม่ได้ครับจะไปดูกันฟางเก้าส่งเข้ามาแล้วตั้งตัวโอ้โหตัวเจ๊โอ้ไวจริงๆครับ
โม สีแดงได้แต้ม
ยังตะปบปัดออกไม่ได้ครับผู้รักษาประตูของทีมบางคลาน
ไม่รู้อะไรแล้ว โดยแม่เปียดื้อ แม่ มา ทำผมเหมือนทีมชาติเลย
นี่ไปเคพักเครื่องนี่เป็นไง
ชกแก้มาก่อนยังได้อยู่ที่
ยิงไกลโอ้โห
แหมวิ่งเล่นคนเดียวเลยครับน้องอ้ำ
ก็เล่นได้ทนงก็เล่น
ยอดแม่น้องปายสักอย่างแม่น้องปายในลายจริงๆครับ ปลายแป้งอ้ำครับโอ้โหถือว่าดาวเด่นครับดาวเด่น
ให้ดูติดต่อได้ครับติดต่อ
ดาวเด่นของน้องตะแบกครับคนนี้ก็ไม่เบาครับ
ให้ราคาสูงครับ
กอย่า
ติดต่อที่เคพักเครื่องได้ครับ
นี่แน่ย่อตั้งหน่อยแบบกุลสตรี
จุ
ยังได้อยู่ที่ก้อยสี
เล่นเร็วครับไป
ออกไปเลย
ทีเดียวถึงหน้าประตูครับให้กองหน้าทีมไปคนเดียวกองหน้าจากกอง
โค้ชหมู่สามเคยคุมอยู่แต่ญี่ปุ่นครับมันหนาวครับมาอยู่นี่ร้อนมันถือร่มมาด้วย
การจะให้กองกลางกองกลางที่มาทางกลางที่หลอกสามแท่ง
กอย่า
แจ้งไปแจ้งมา
กอย่าย่อยืดแล้วมือล่าง
เราก็อยู่
ก้อยบอกสบายตั้งมาหนูเอาไม่ทันแล้วเปล่าโดนหัวอีกแล้ว
ระวัง
ผมยาวนี่หว่า
ศูนย์หน้าตัวจี้ของทีมทนงครับหนองตะแบกครับชัยมงคลคุณจันทร์ ตอนนี้อานามก็สี่สิบก็เริ่มแก่แล้วครับ
กอย่าส่งต่อ
ไวครับ เป็นลมมาแล้วอีกนิด
ย่อยืดขึ้นมา
เฮ้ยเทเยาวชน
ว่ายังไง
ได้ออกได้ไหมได้เมื่อไหร่
ยังได้อยู่ที่
เยาวชนก็
เอาละเป็นทีของ
เพราะว่าแดด
น้องปายปายแก้มาก่อน เอาละ รวมฮิตแก้มาก่อนก้อย ตอนนี้ก้อยยังไม่ได้ตบเลยก้อยบอกขันมือแย่แล้วตั้งไม้ตัวน้อยขึ้นมาแล้วยอดโอ้
สองจาน
เอาละ
เป็น
อย่าไปเสิร์ฟเองด้วยก้อย
ได้ครับ
ก้อยกลับไปด้านหลังแล้ว มีมีการบอกขอเบาด้วยเอาเบาไหมเออ รับได้เลยนะแป้งแก้มาก่อนน้ำไป ออก
ขอบคุณผู้ใหญ่ออฟครับที่มาครับโอ้โหหายหน้าหายตาไป
ไป
ไม่ไปหลับถึงไหนแล้ว
มือบน
อ๋อ
เอาตั้งได้แล้วว่ายังไงลูกนี้แก้มาก่อน
อ๋อ
ก้อยอีกแล้ว สามเมตรได้ไหมเล่นไม่ได้ครับตอนนี้
ทุ่มไกลเข้ามาได้ครับลงจะไม่พ้นก็
โดย เพื่อนตั้งให้ไม่ได้ไป
นะครับ
ไปได้บุกแล้วโอ้โห เอา
มาพักกลางได้โดนบังช่อง
จี้เข้ามาแล้ว
เจ้าตา
ทีมรวมดาว
ให้ตามเพื่อนขาไก่ด้วยกันอยู่ไปนะครับทวีโชคทวีโชคเลี้ยงจี้ไป
ค่อย มือบน
โอ้โหครับ
ยังได้อยู่ที่หนองตะแบกได้บุกแล้วหนองตะแบกเอามองหน้ากันแล้วก็แก้ยังดีที่ยังแก้ทันไม่ยังไงสาวหล่อสาวหล่อนี่แน่เคาะเบาๆยังไงมาที่ลงไปไม่เอาแล้วแป้งโอ้โห แป้งกะเอาตายเลยเมื่อกี้ เข้าน้ำไปเลย
จากการพาบอลขึ้นมาครับแล้วก็น้องปายไล่หมาย
นะ อีกลูกเดียวเกม
มองหาช่องอยู่โดนโค้งดู
มือบน
ไล่
เอาหนองตะแบก
ไปครับ
ว่ายังไงเซตไว้ก่อน ยังได้อยู่ที่สาวหล่อนี่แน่
ต้องขอโทษขอโพยแล้วครับตรงนี้
ขึ้นมาเอาอย่างนั้นนะไปไปไปหยอดไว้ก่อน ก้อยสี ยังได้อยู่ที่นั้นได้บุกแล้วแก้มาก่อน แม่ คนสวยเอาเรื่อง อ่าเป็นว่าเกมครับแม่คนสวยโดนเจ๋ง แน่เต้นอีกทีเต้นอีกทีเต้นอีกที
อยู่ครับตรงนี้ ยังไม่ได้ ยังได้โอกลับมาที่เจ้ายศเจ้ายศ